สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้สัมภาษณ์ใหม่เชิญลงทะเบียนนี้ก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตลงทะเบียนค่ะ
ค่ะ
เชิญนั่งรอสักครู่นะคะ
ค่ะ
สวัสดีครับผู้สัมภาษณ์ใหม่
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ลงทะเบียนค่ะ
อ๋อค่ะ
นั่งรอตรงนี้สักครู่นะคะ
สวัสดีค่ะ พี่คะขอสัมภาษณ์ก่อนได้ไหมอ่ะ เออ เธอเราขอสัมภาษณ์ก่อนได้ไหมพอดีเรารีบอ่ะ
ก่อนเลยค่ะ
เขาโอเคค่ะ
ได้เวลาแล้วค่ะ
ผู้สมัครพร้อมแล้วนะคะ
เชิญมาได้เลยครับ
คุณสุมัชชาเชิญค่ะ คุณฐานิตารอสักครู่นะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นั่งค่ะนั่งค่ะ
รู้ใช่ไหมคะว่าจะมาสมัครตำแหน่ง GSA
อ๋อ รู้ค่ะ
ตามความเข้าใจของคุณคุณคิดว่าตำแหน่ง GSA ต้องรับผิดชอบงานอะไรคะ
น่าจะเป็น ต้อนรับลูกค้าค่ะเช็คอินเช็คเอาท์แล้วก็ ประมาณเนี้ยค่ะ
ถ้าหากคุณได้งานนี้คุณคิดว่าคุณจะทำงานได้นานเท่าไหร่คะ
ก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
Are you interested in this position?
Because I love service.
Thank you.
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
ได้งานเหรอคะ
เอาฮอนหน่อยค่ะ ค่ะฮอนค่ะ
เขาให้ฮอนมาทำไมล่ะคะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะ
คุณฐานิตาเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อฐานิตาสิริวัฒน์ค่ะ สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ สาขาการจัดการโรงแรมและการท่องเที่ยวค่ะ
เคยฝึกงานที่ไหนมาบ้างหรือเปล่าคะ
ค่ะ เคยได้ฝึกงานแล้วก็ได้ทำงานกับโรงแรมซิลโฮเทลค่ะ
เป็นเวลากี่ปี
2 ปีค่ะ
ค่ะ ตามความเข้าใจของคุณนะคะ คุณคิดว่าตำแหน่ง GSA ต้องรับผิดชอบอะไรบ้างคะ
GSA มีหน้าที่เช็คอิน เช็คเอาท์ คอยให้ความช่วยเหลือแขกในด้านต่างๆ ค่ะ สามารถแลกเปลี่ยนเงินตราได้ รับโทรศัพท์ และแนะนำรายละเอียดต่างๆ ค่ะ
คุณคิดว่าคุณสมบัติหลักของ GSA มีอะไรบ้างคะ
GSA ค่ะจำเป็นจะต้องมีบุคลิกภาพที่ดีค่ะ สามารถพูดได้หลายภาษา GSA ต้องรักงานการบริการค่ะ ช่างคุย ช่างคิด และช่างสังเกตค่ะ
ถ้าหากคุณได้งานนี้นะคะ คุณคิดว่าจะทำงานที่นี่ได้นานเท่าไหร่คะ
ค่ะ ตราบใดที่งานมีความท้าทาย ก็จะขอทุ่มเทความสามารถของตนเองให้อย่างเต็มที่เพื่อสร้างคุณประโยชน์ให้กับองค์กรค่ะ
แล้วหากงานที่คุณทำอยู่ไม่เป็นไปตามแผน ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าจองห้องพักเอาไว้ แต่เมื่อมาถึงห้องแล้วห้องพักกลับเต็ม คุณจะมีวิธีรับมือยังไงคะ
อันดับแรกนะคะ เราควรที่จะต้องติดต่อโรงแรมในเครือใกล้เคียงค่ะ เพื่อหาที่พักและอำนวยความสะดวกให้ในการเดินทางให้กับลูกค้าค่ะ และเราก็จะต้องมี gift voucher ค่ะ เพื่อเป็นการแสดงความขอโทษให้กับลูกค้าค่ะ
Why are you interested in this position?
The first thing look for in a job is the opportunity to better myself. I can get better at things over time. If a job isn't challenging, I can improve my skills.
Which subject did you have the most trouble with?
I had a bit of trouble with my English classes, but I'm trying to improve.
Thank you.
เรียบร้อยค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
บอสคะเราจะเลือกใครเข้าทำงานดีคะ
ผมคิดว่านะน่าจะเลือกคุณฐานิตานะ
ดิฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละค่ะ
ดิฉันก็เห็นสมควรอย่างนั้นเช่นกันค่ะ
แล้วทำไมคุณถึงให้ฮอนเขาล่ะคะ
เป็นกฎหมายของบริษัท
คุณคุณสมัชชาค่ะ
เป็นกฎหมายของบริษัทนะคะว่าหากใครไม่ได้ตำแหน่งงานเราก็จะให้ของปลอบใจเล็กๆน้อยๆให้เขาไป
อ๋อ
อืม ดีมากเลยครับ
ค่ะโอเคงั้นเราเลือกคุณฐานิตาเข้าทำงานนะคะบอส
ครับโอเคครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ รับบทเป็นผู้สมัครงานทั้งคู่เลยค่ะ แต่ว่า ได้งานค่ะ ไม่ได้ค่ะ ได้คอนมา2 เม็ดค่ะ เองบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดี
รับบทเป็นพนักงานบริษัทค่ะ ใช่ค่ะ พนักงานบริษัทแล้วก็เป็นตากล้องด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นตากล้องค่ะ
เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ
ครับ ผมรับบทเป็นประธานบริษัทครับ
เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย
สวัสดีค่ะรับบทเป็นผู้จัดการ HR ค่ะ แล้วก็เป็นตากล้องเลยค่ะ
ผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัว
สวัสดีค่ะรับบทเป็นผู้จัดการฝ่าย GSA ค่ะ
ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง
แนะนำตัวเลย
ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
ค่ะชื่อฐานิตาศรีสวัสดิ์ค่ะ
เตรียมมา
มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
ใจเย็นๆนะคะ ยังไง
ก็ผมน่ะเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมน่ะโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวอยากมีหวังวันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl
ตกลงเรื่องบุ๊กใช่ไหมแล้วเธอจะพูดว่าอะไรอ่ะ
ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า
คุณฐานิตา
คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
ใครเป็นคนสัมภาษณ์อ่ะพี่บิ๊กใช่ไหม ไม่แค่แบบว่าถ่ายตัดฉากถ่ายเข้าห้องไปอ่ะเลยม่านเนี้ยไปมอง นี่ผิดถ่ายตลอดเลยนะเนี่ย
ถ้าไม่ถ่าย วันที่เราได้นั่งมองตา บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง
มา
ก็คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา
เพราะ
เป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง